สวัสดีค่ะอยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะ คลิปนี้อยู่ก็อยู่ที่อุดรธานีนะ ที่คำชะโนดบ้านดุงนะสำหรับตรงนี้นะ เพราะว่าตอนรถเข้ามาโอ้ยเจอต้นสาระนะทุกคน สมัยก่อนคือเขาบอกต้นสาระนี่คือสาระที่มาจากอินเดียนะ แต่พอดูในพวกสารคดีกับแบบ เออไม่แน่ใจแบบที่เขาบอกว่าต้นสาระจากศรีไอศรีลังกาอะไรอย่างเงี้ยนะ พอเข้ามาตรงนี้นะทุกคนมันก็จะมีแบบจริงๆเขาต้องไปเอาจุดแบบบัตรคิวเข้ามาก่อนนะก็คือขอโชคลาภก็คือเป็นบายศรีนะบายศรีเอามาไหว้ตรงที่ข้างในเนี่ยนะเขาถึงได้บอกว่าวังนาคินคำชะโนดคือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าพรหมประกายโลกที่ที่แบบไม่ใช่แค่ทางขึ้นลงของพญานาคแต่ว่าเหมือนเป็นเอ่อเป็นบ้านของพญานาคเลยนะซึ่งทางเชื่อมเนาะเขาจะมีแบบเป็นเขตแดนนะซึ่งตรงนี้นะในทางเชื่อมตรงทางเดินเนี่ยนะต้นชะโนดต้นชะโนดต้นชะโนดนี่คือไม่ธรรมดาเลยนะที่เขาบอกว่ามันก็จะคล้ายๆกับว่าลูกหมากผสมกับปาล์มผสมกับ ต้นมะพร้าวนะก็ที่คำชะโนดนะก็โด่งดังมาจากข่าวในหนังสือพิมพ์นะตั้งแต่ผีจ้างหนังใช่ไหมของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์นะแล้วก็มีแบบคนที่ไปจ้างหนังคือคุณลุงจำปาคำแก้วนะก็เป็นข่าวโด่งดังกันมาทำให้คำชะโนดเป็นที่รู้จักนะซึ่งจริงๆแล้วคำชะโนดน่ะเป็นป่าที่เหมือนกับป่าโบราณตรงเนี้ยนะที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะที่เขาบอกว่าน้ำเป็นสีฟ้าแล้วก็มีน้ำตลอดปีไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าแล้งก็ยังมีน้ำอยู่ตลอดเวลานะแล้วที่สำคัญคือที่นี่เป็นเหมือนเป็นเกาะลอยน้ำนะที่เขาบอกว่าไม่ว่าน้ำจะท่วมพื้นที่ข้างๆท่วมยังไงเกาะก็จะลอยเมื่อน้ำลดเกาะก็จะแบบมาเสมอพื้นดินนะคือเป็นความแปลกมากนะส่วนทางเชื่อมตรงนี้นะก็จะแบบว่าเห็นกันชัดๆเลยนะว่ามีรอยปูนแตกอยู่นะที่เขาบอกว่าเชื่อมยังไงก็เชื่อมไม่ได้นะเขาเลยต้องเว้นที่เอาไว้แบบเป็นช่องที่เขาบอกว่าระหว่างโลกมนุษย์แล้วก็พรหมประกายโลกนะที่เขาบอกว่าของเขตของวังนาคินนะก็จะมีรอยปูนแตกแบบนี้นะแล้วก็เว้นช่องว่างไว้แบบนี้ก็ตามความเชื่อนะคือ ก็เห็นตรงนี้คือมีข่าวกันมาเยอะเนาะตั้งแต่สมัยก่อนนะที่เขาบอกว่า เป็นพื้นที่ต้องห้ามนะในโซนนี้นะ คือแบบว่าสมัยก่อนเขาก็จะมีกฎข้อห้ามในการเข้าเขตแดนตรงนี้นะว่าห้ามใส่เสื้อสีแดงห้ามใส่รองเท้า ห้ามเอาน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาล้างเท้าโดยเด็ดขาดนะคือมีข่าวว่าผึ้งเนี่ยลงลุมแบบว่าโจมตีคนที่เอาน้ำในบ่อศักดิ์สิทธิ์มาล้างเท้านะหรือบางคนก็ตามความเชื่อนะว่าทำให้เจ็บป่วยต้องไปทำพิธีขอขมานะแล้วก็ห้ามที่จะใส่แว่นตาด้วยนะใส่แว่นตากันแดดนะหรือกางร่มนะหรือใส่หมวกนะมึนเมาสุราหรือยาสูบอะไรแบบนี้นะห้ามลบหลู่ดูหมิ่นนะห้ามขูดขีดต้นไม้ในบริเวณคำชะโนดนะห้ามนั่งบนราวห้ามพูดเสียงดังห้ามพูดคำหยาบคายนะห้ามทิ้งขยะ แล้วก็ห้ามใช้ขันหรือถ้วยนะ ในการตักน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ก็เหมือนกับที่เรื่องราวของเอ่อผีจ้างหนังที่เป็นข่าวนะที่เขาจ้างหนังไปแล้วก็ปรากฏว่ารถของโรงหนังออกไม่ได้นะ มีน้ำท่วมใช่ไหมคะแล้วก็ค่าจ้างก็ได้เป็นใบไม้ใช่ไหม แล้วเขาก็บอกคนดูนั้นมีแค่ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็สีดำไม่พูดไม่ยิ้มนะ ที่เขาบอกว่าประชากรนาคแปลงร่างเป็นมนุษย์อะไรแบบนี้นะ ตามความเชื่อนะ แล้วก็เป็นเรื่องเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้นะ ว่าที่นี่นะก็จะมีเอ่อพญานาคอยู่สองตนนะ ก็คือพญานาค เอ่อศรีสุโธนะ กับสุวรรณนาคนะ ที่เขาบอกว่าคุ้มแม่น้ำน่านแล้วก็พ่อปู่ศรีสุโธนี่คือคุ้มทางแม่น้ำโขงนะ ซึ่งที่เขาบอกว่าขุดสระกันใช่ไหมคะว่าขุดสระแม่น้ำโขง แล้วก็ใคร ชนะใช่ไหมพระอินทร์ก็จะให้ปลาหมึกไป <laughs> ก็ ที่ แม่น้ำโขงก็เลยมีปลาบึกใช่ไหมแต่ว่าแม่น้ำโขงนี่คดงอไม่เหมือนกับแม่น้ำน่านที่ตรงนะ ที่เขาบอกว่าพ่อปู่เนี่ยมักจะใจร้อน แต่พ่อปู่สุวรรณนาคนั้นค่อนข้างที่จะใจเย็นนะ เพราะฉะนั้นแม่น้ำน่านก็เลยเป็นแม่น้ำที่ตรงที่สุด ตรงนี้นะเป็นจุดที่สามารถมาเอาบัตรคิวนะ ก็เดินดูรอบๆนะว่าเออในบรรยากาศในคำชะโนดนะ เมื่อออกมาจากทางเชื่อมแล้วนะ เราก็มาอยู่ตรงนี้นะ ก็จะเป็นเป็นโซนของวัดนะ แล้วก็มี เออเขาเรียกว่าวัตถุมงคลมีแบบเนี่ยเราก็มากราบไหว้กันได้นะ คืออันนี้เนี่ย สำหรับที่คำชะโนดนะ คืออยู่ตั้งใจจะลงคลิปนี้มาหลายวันแบบหลายเดือน <laughs> หลายวัน คือมันลงไม่ได้ มันมีบางอย่างนะ คืออยู่แบบอยากจะพูดให้ฟังแต่แบบ คือเราเห็นบางอย่างแต่เราไม่สามารถพูดได้ เพราะว่า โอ้โหมันมันโอ้คำชะโนดแรงมากนะทุกคนคือแบบ คือไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริง ๆ พอเราแบบเห็นอะไรบางอย่าง แล้วเราอยากจะพูดในคลิปอะ ของบนหิ้งอยู่ๆก็หล่นลงมาแตก <laughs> แล้วก็อีกวันนึงแบบตุ๊กแกมาอยู่ตรงหน้าแล้วก็แบบจ้องหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแรงมาก ตรงนี้นะทุกคนยูไม่เข้าใจนิดนึงนะว่าตรงรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็มีหัวมังกรอยู่ในร้านอะเออทุกคนเวลาไปคำชะโนด คือมีคนสังเกตเห็นไหมแบบ มีมีแบบว่ามีหลังคาให้ให้กับ เอ่อหัวของมังกรที่หน้าเจ้าแม่กวนอิมด้วยอ่ะโอ้โหเป็นฮวงจุ้ยที่แปลกมากนะ คือการที่ เอาร้านมาแบบว่าดักมังกร ก็โอ้โหจะขายของได้ไหมเนี่ย <laughs> ก็อยากให้ย้ายนะแบบมันที่วัดก็กว้างมากทำไมจะต้องมาอยู่ตรงนี้เนาะแบบ ย้ายได้ไหม <laughs> เห็นแล้วไม่สบายใจเลยนะ นี่คือจุดหนึ่งที่มาที่คำชะโนดแล้วก็มาเห็นแบบหน้าเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็มีร้านดักแบบนี้เนาะมันเหมือนแบบ หาทางออกไม่ได้นะ เออ คือก็นะ แปลกดีค่ะสำหรับมาคำชะโนดครั้งนี้นะ คือตรงนี้นะ เป็นที่ ที่เขาเรียกว่าเป็นที่ที่ คือยูไม่ได้มาคำชะโนดนานแล้ว คือด้วยความครั้งแรกที่ยูมาคำชะโนดเพราะว่ายูฝันเห็นสถานที่เนี้ย ฝันเห็นทุกวันแบบ ฝันเห็นสักอาทิตย์หนึ่งเนาะแล้วอยู่ก็มีคนชวนมาคำชะโนดแล้วยูก็มาคำชะโนดแล้วก็แบบตกใจมากเพราะว่าทุกอย่างเหมือนในฝันเลยแบบ เออยูเห็นต้นไม้ใหญ่ที่แบบมีรากไม้เยอะๆแล้วก็แบบเออมีมีเหมือนว่ามีเทวดาแบบสีทองนะแต่เป็นงูยักษ์สีทองคือยูก็แบบ ในฝันนะในฝัน <laughs> คือเห็นเป็นงูยักษ์สีทองแล้วก็แบบเป็นเป็นเหมือนเป็นเทพารักษ์แล้วเขาก็บอกว่า เออชีวิตจะสบายขึ้นแล้วนะจะไม่ลำบากแล้วหรืออะไรแบบนี้นะในฝันน่ะ คือไม่คิดเลยว่า สถานที่ที่เราไม่เคยมาคือครั้งครั้งแรกที่มาคำชะโนดแล้วแบบโอ้โหเหมือนเหมือนในฝันเนาะยูก็เลยแบบเออมาขอว่ามาแก้บนที่นี่เนาะมาแก้บนในฝันเลยว่าคือมาขอถวายของนะก็ไปไปถวายในโซนของวังนาคินแต่ว่าครั้งนี้นะคือ อันนี้ยูมาที่คำชะโนดนี่คือมาก่อนสงกรานต์นะ คือยูหา หา หาจุดที่เคยเห็นในฝันไม่เจอทุกคนคือยูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคือแบบว่าได้ข่าวว่า เออมีน้ำท่วมไปรอบหนึ่งนะ ซึ่งซึ่งไม่รู้ทำไมยูมีความรู้สึกว่าจุดที่ยูเคยเห็นมันหายไป <laughs> ไม่รู้หาไม่เจอก็คือแต่ว่ามาเจอตรงนี้ทุกคนคือศาลเก่าศาลพ่อปู่เขาจะเขียนว่าศาลเก่าตอนแรกจะกลับแล้วนะ ตอนแรกจะกลับแล้วนะแล้วก็มาเห็นป้ายว่าศาลเก่าเออเลยจอดลงคือศาลเก่าตรงจุดจุดศาลเก่าเนี่ยยูไม่เคยมาเลยนะ ก็คือโหเดินไกลมากจริงๆคือไปขับรถไปจอดก็ได้ <laughs> แต่ว่าเห็นป้ายก่อนไงก็เลยแบบจอดรถลงมาแล้วก็ไปดูศาลเก่านะโหเดินแบบ ทำเวลามากทุกคนมันไกล โอ้นี่ดูยูเดินจากตรงเนี้ยไปสุดๆนู่นเลยนะทุกคนศาลอยู่สุดนู่นเขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นศาลเก่าของคำชะโนดนะซึ่งเมื่อก่อนคือแบบว่าอยู่บนพื้นนะแต่ว่าด้วยน้ำท่วมด้วยน้ำท่วมเขาก็เลยยกศาลให้สูงขึ้นมาก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะซึ่งศาลเก่านี้ก็จะเชื่อมกับศาลใหม่นะก็ใครที่มีโอกาสมาคำชะโนดนะอยากบอกว่าถ้ามีโอกาสนะแวะมาที่ศาลเก่าคือยูจะเป็นคนแบบเนี้ย คือยูจะเชื่อว่าเออต้องไปศาลเก่าไม่ว่าที่ไหนก็ตามต่อให้เขาสร้างใหม่ยังไง ต้องไปที่เก่าต้องไปบูชาที่เก่าซึ่งพอยูเห็นเนินตรงเนี้ย ตรงที่ทางขึ้นตรงเนี้ยทุกคนโหแบบขนลุกมากเลยนะคือยูนึกถึงแบบเจ้าพ่อ บึงขุนทะเลที่สุราษฎร์เลยอะเจ้าพ่อบึงขุนทะเลจะเป็นจระเข้นะคือแวบหนึ่งคือเห็นเป็นแบบไม่รู้ทำไมถึงเห็นจระเข้ คือเออแต่ว่ามันไม่เกี่ยวเนาะตรงนี้เป็นพญานาคแต่ว่ามันทำให้แบบขนลุกนึกถึงเจ้าพ่อบึงขุนทะเลคือสมัยก่อนตอนที่ไปเที่ยวบึงขุนทะเลนะ คือไม่รู้ว่าก็เขาบอกเจ้าที่เป็น เป็นจระเข้นะแล้วคราวเนี้ยอยู่ๆเออลูกน้องที่บ้านอ่ะเขาไปพายเรือแล้วเรือคว่ำจมไปหายไปใต้น้ำแล้วก็คือไม่โผล่ขึ้นมาเลยคือหายังไงไปงมหายังไงก็ไม่เจอแล้วพอเราจุดธูปนะแล้วก็จุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทางให้ช่วยแบบว่า บนไก่เหล้า <laughs> ธูปเก้าดอกอยู่ๆเขาก็แบบว่าโผล่ขึ้นมาจากน้ำแบบ เออทุกคนนี่คือปาฏิหาริย์นะแล้วลักษณะคือเหมือนเหมือนบึงตรงที่ที่อยู่ในรูปเมื่อกี้เลยนะโอ้มันมันคล้ายกันได้ยังไงไม่รู้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ